น้อง
มัน test ไม่ผ่านมันก็จะ test มันแบบจะ test อย่างเดียวเลย
ๆเออ
เอาพี่เนยพี่ผมถามอะไรหน่อย
ว่าไงน้อง
เข้าโหมดปกติแล้วเหรอพี่
เฮ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้น
แล้วเมื่อวานพี่เป็นไรอ่ะพี่เนยพี่
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
รู้พี่ได้ยินพี่
พี่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ทำดิสได้เลยเนี่ย
ได้แล้วพี่ทำได้แล้ว
พี่แล้วเมื่อวานพี่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นได้อย่าง
มันจะเอานั่นน่ะโดนหัวไปไม่นึงโดนหัวไปไม่นึงไอ้นั่นน่ะมือมาเลยพี่
ชาร์จได้ป่ะชาร์จได้ป่ะใช้ไปได้ป่ะเออสวยน้อง หมดป่ะหมดป่ะ เท้ายังขึ้นอยู่เลยอ่ะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่มันยิงร่างทรงพี่แตกเลยว่ะ
อ้าวพี่ใช้ร่างทรงเล่นเหรอเอ้ยพี่เนย
ตัวนี่ไงสลับร่างสลับร่าง
พี่แล้วเมื่อวานพี่เป็นอะไรพี่
เป็นอะไรอีกเป็นอะไร
เมื่อวานพี่พาพวกผมหลุดอะพี่เป็นอะไรพี่
ชอบดิงั้นไงชอบป่ะดิ
ไม่พี่ ผมบอกพี่ทำเพื่ออะไรพี่
พี่พอเลยพี่เนยอ่ะเอาพี่เนยไปเก็บเลยพอเลย
อะไรวะ
พี่ตี
เฮ้ยเท้าขึ้นกายเท้าขึ้น
ผมรู้ว่ามันอยู่บนแหละ โอ้พี่เนย
เสียงเองจมน้ำอ่ะกายเนาะ
พี่ครับพี่ตีพี่เข้า Discord มาคุยกันได้ไหมอ่ะ
เออตีมันไม่เป็นน่ะดูดิ
ไม่อยากสมัครอะสมัครแล้วมันไม่ได้อะไม่อยากสมัครอะ
ไม่ในเกมมันไม่ค่อยดีอ่ะ
อยากจะลองเลย
พี่ตีพี่ผมถามเลยหน่อย
เราจะชนะเนาะ
พี่ทำไมหน้าพี่เด็กจังพี่ใน TikTok อะผมเห็นมา
ปกตินะ
ใช่เหรอ
แสดงว่ามึงแก่กูเนาะ
แต่หน้าเพื่อนผมเข้มกว่าพี่อีกนะพี่
ตัวเองเนาะไม่ใช่น้องนี่
ไอเนี้ยหน้าเหมือนไอเนี้ยพี่ไออะไรวะไอนนท์ช่องวรโชติอะพี่ว่าไอเสือก จริงพี่เหมือนจริงพี่
เอาเถอะ
ไม่ได้ผมใช้แคนกับหน้าได้ไหมหน้าเนี่ย
พี่เนยต้องหน้าขาวนะพวกผมไม่เกี่ยว
พี่ไม่เกี่ยวเลยพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยเองท้ากันเอ้ย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตามมาตามมาตามมา
เนี่ยไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่รู้เรื่องเนี่ยโอ้
พี่ยังไม่รู้เรื่องเลย เกมหน้าผมใช้แคนกับพี่ตีพี่ตียังลงแคนอยู่เลยครับน้องหวาย
ไม่ไหวเลยผมอะไม่มีอารมณ์เลยแล้ววันนี้
พี่เนยเปลี่ยนชื่อด้วยพี่สังเกต
ไม่เนยขอบัตรสร้างไอ้ยขอบัตรเลยนะหน่อยขอบัตร เป็นชื่ออะ
ต้องจับคู่แต่งงานกันเนี่ย
ผมจับแล้วได้ไปแล้วแล้วหมดแล้ว
อ๋อได้ไปแล้วหมดแล้วอ่ะ
ดูแลพี่ได้เลย
โค้ดใส่ยังโค้ดเคยใส่ยังรหัส
ไอ้นั้นอะเคยจับคู่กับไอทินอะแล้ว
เราอ่ะเคยใส่โค้ดยัง อยู่ไหนอยู่ไหนมาก็ดิ
เคยใส่แล้วเคยใส่แล้ว
เคยใส่แล้วพี่ใช้ไปแล้วด้วย
ตีให้หน่อยดีตีสนายให้หน่อย
แต่ถ้าผมได้
ขอหน่อย
แต่ผมได้บัตรผมอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะพี่
พี่เป็นรองหัวหน้าแคนอะ เอ้ยพี่เป็นหัวหน้าแคนอะพี่ต้องให้นั่นนี่ต้องให้คนในแคน
ยังไม่มีมันยังไม่มีเลยดิประเด็นน่ะ
หัวหน้าแคนเราไม่มีทุน
เท้าขึ้นเท้าขึ้นตี
ตีหาควร พี่มีคนวิ่งไปอีกคนพี่
กี่คนเนาะ
คนเดียว ผมยิงมันยิงมันเจ็บมันเจ็บผมยิงมันเจ็บผมยิงมันเจ็บเอาได้เลยเอาได้เลย มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี เฮ้ยมันจะอยู่ข้างมา
กี่ตัวนี่เนาะ
อยู่ข้างๆอุ้ยข้างหลังมาอีกอุ้ย
ด้านหลังมาว่ะ ยิงร่างทรงพี่แตกเลย
ร่างทรงองค์นารายณ์โอ้โหโดนอ่ะ
กายกดนอนเลยได้ปะ
มัน
ขอบคุณนะ
เอา
ให้ผมลด
ไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวเนี่ย
พี่เนยเข้าเลยพี่เนยขอเข้าเลย
พี่เนยผมขอ test ได้ไหมผมสัญญาว่าจะเล่นดี
พี่เนยเข้า
ไปที่คลังแสง
ขอ พี่เนยขอพี่เนยเข้าเลยเหรอ
เอาจริงๆผมว่าหวายมันควรได้เข้านะพี่มันฝีมือเขาด้วย
ไปตรงนั้น
เออ test มัน test อะน้องฉลามว่าไงอะมันตั้งใจมากเลยเนี่ยพี่เห็นมันได้พี่มาหลายวันแล้วเนี่ย
เหมาะมัน test กับพี่บ่าวมันได้พี่บ่าวสี่มันสามอ่ะ ก็สูสีนะพี่
มันมาน้ามากเลยอะมันมาน้ามากเลยอะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นผมนะผมน่าจะโดนสูสีอะ
มันก็ควรให้เข้าอ่ะผมว่ามาก
เอาเถอะผมไม่ได้คัดค้านหรอกผมแค่อยากเล่น
อืม
ก็จริง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โหเจอคนแม่เจ้า แม่จ๋า อยากร้อง
อยู่ตรงไหนวะยังไม่เห็นเลยเนี่ย
พี่เนยผม damage โคตรสวยอะ
เหตุเท่าไหร่วะพี่เนยโอ้โหสวยมากสวยที่สุด
damage โคตรเยอะอะแบบ อืม
ยังไม่
เยอะที่สุดในโลกอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้เขาบวกกันบอกไม่เห็นเออ
ตี snipe ให้หน่อยเนี่ย
เออว่ะไม่มีสักคนเยอะจริงๆหรอก
เออพี่แต่ถ้าไอ้หวายเข้ามาก็ดีนะพี่เพราะว่ามันช่วยกันดันหลายๆทีม
อืม
ได้หมดได้หมดไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ให้ตีพี่ฉลามดันด้วยแล้วก็แบบให้หวายไปเอาคนในแคนไปดันด้วยพี่
อืมงั้นหวายขอเข้ามาดิหวายขอเข้ามาอย่างนั้นแหละ
แต้มเราก็ขึ้นไวขึ้น
ขอเล่นตาหนึ่งได้ไหมพี่เนยขอ test ตาหนึ่งได้ไหม
ได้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  test ยังไงมันก็เหมือนเดิมอีกอะ
หวายมันเก่งอยู่เลย
อยากลองเลยไงอยากไม่ผ่านหรือผ่านก็ยังไงก็เล่นอยู่ดีใช่ป่ะยังไงก็ได้เข้า
ยังไงวะ
เออว้าว
ไปตรงนั้น
วงมันบีบวะ เอ้ยใครเอาค้อนมาตีทนายให้หน่อยสิ โอเค
พี่ไม่มีกันในพี่เอามาพี่ใจเย็น
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
มันเจ็บมันเจ็บพี่ตี
เฮ้ยใครหลาด่าพี่เนย
เอ้ยอะไรพี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วย
โอ้ damage 66ได้คิวหนึ่ง
เฮ้ยล้มเลยล้มเลย
เอาไปเก็บไปนะคนนี้ไปเก็บไปนะ
ของอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
เอามัน
พี่เนยเห็นไหมพี่เนยไปทำเขาอ่ะเขาแก้น่ะ
เจ็บ ไม่พี่น่าจะคนละคนแต่ตีเดียวกัน
นี่นี่นี่อยู่หน้าพี่เลยหลังโคนหินหลังโคนหิน
มันใส่ตุงตุงมันใส่ตุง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 มันเจอเยติ
ได้เวลาเปิดวิชาตุงตุงตุงซาฮูรา
อุ้ยอุ้ยมัน มาสองคนมันมาสองคนมันมา
หลังหินตัวหนึ่งแล้วก็หลังบ้านตัวหนึ่ง
ในเวลา เยติติติซาหัว ติติติชอบติ
มาดิ
พี่ตีไม่ส
พี่เนยมี sniper อ่ะเอาไหม
ของอยู่นี่
ทำไมตอนผมเล่นไอ้เนี่ยเอ้ยผมขอพี่ sniper ผมไม่ให้พี่เนยละ
ขอบคุณนะ
เออพี่ตีผมเล่นสงครามแคนทีใดผมโดนไม่ได้คิวสักเกมอ่ะเอาจริง
เล่นด้วยพี่ลงแคนอยู่น้องพี่ลงแคนอยู่ครับ
ทำใจไป
ไม่ใช่ตักไปถามไอเนี่ยแต่ว่า พี่ฉลามอะเมื่อวานดิ ไม่คิวอะ
เองจะบอกว่าพี่ฉลามร้าใช่ไหมล่ะ
พี่เขาล้ากันทุกคนเลยอะ damage ผมตั้งแบบ26อะแต่เขาแต่แบบผมมี0 kill อะ damage 26
โอเคโอเคครับน้องติน
นี่คนนี้หนักกว่า damage 66ได้คิวหนึ่ง
เขาเรียกว่าปาดหัวคมคม
เขาเรียกว่าวีรบุรุษในสุดท้าย
แต่หลังจากนั้นผมก็ไปไล่ลัดพี่ฉลามผมก็ได้คิวมา
ใช่ใช่
เกมสุดท้ายผมไปไล่ลัดพี่ฉลาม
อย่าโอจีออกกาอย่าเข้าแคนนะอย่าเข้าแคนต้องเทสฮะ
กายขี้โม้
เออกายขี้โม้
ไม่ได้คิวแล้วพูดขี้โม้
เยอะเยอะเยอะพี่เนยเยอะเยอะเยอะ
เออเมื่อวานผมก็รักพี่จริงอะผมรู้ตรงไหนผมรักพี่แล้วร้องหมดเลย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ก็ไม่เดโมนี่พี่จริงๆ
แค่300บอกคนอื่นล้านขี้โม้จัดจัด
เออ
โอ้ยกาย
อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้มีแล้วผู้สองเม็ดท้ายผมยิงไปสอง
เนี่ยร้านจริงๆเนี่ยร้านจริงๆโอ้
เอ้า damage ผม2,000อะไรอะไร
เท้าขึ้นเท้าขึ้นตีเท้าขึ้น
อะไร
damage พี่4,000อะไรอะไร
แต่ damage ผมก็2,000 ไง
พี่เนทเท้าขึ้น
แต่ damage พี่ก็ 4,000 ไหม
มันอยู่แถวนี้แหละ
เหตุผลที่ damage ผม2,000คือผมเอา snipe ไปยิงหัวป้อม damage คนอื่น
อยู่ตรงไหนวะ
ใกล้ๆก็มีไกลๆก็มา
เจอตุงตุงตุงซาฮูรา
กายดาวขึ้นว่ะ
ติ๊งตึงตึง
มันอยู่ข้างบนแน่เลยเนี่ย พี่เนทตรงนู้นเท้าขึ้น
เฮ้ยพี่เนยพี่ไอพี่เนยพี่อยู่ข้างล่างพี่อ่ะคู่ชุบพี่เนยพี่
กาย
ทำไมเสียงไม่อยากทนล่ะ
ยังไม่พี่
ขอของหน่อย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
พี่ตีพี่ให้ผมปิดไมค์ในเกมไหมจะได้เลิกสะท้อนเนี่ย
มันมาด้านหลังพี่ว่ะ
อะไรเนาะ
ทำไมอ่ะพี่เหงา
แล้วแต่เองจะปิดก็ได้
เนี่ยผม
มีตัวโดดมีตัวโดด
สามคิวเนี่ย เมท2,000พี่เนทระวังพี่
ฮะ
ไปที่คลังแสง
บอกพี่เนท
พี่เหนื่อยหรือเปล่า
พี่เนท พี่เห็นเบอร์2ไหม อุ้ยลงข้างหลัง ตาย
นะโมวุทายาเธอมองไม่เห็นกู
เรียบร้อยแล้วเสีย รัก โดนไปยิง
เอ้ย แตกวงมะเนี่ย
พี่เนยอย่าตายนะ
พี่เนยพี่แวะชุบได้บ้างหรือเอาไงหรือวิ่งเข้าวงไปเลยก็ได้พี่
พี่เนยคนเดียวเรียกสองคนคุ้ม
อุ้ยอุ้ยแม่งมาว่ะ
เอาไม่เป็นไรผมมีเหรียญอยู่ชั้น9เดี๋ยวผมชุบ
ล้มมันล้มว่ะ ได้ยินเสียงพี่ป่ะใครอยู่ในดิสบ้างอะ
โอ้ยพี่บ่าวแล้วพี่ผมชุบไม่ได้ไอบ้านตู้ชุบแบบมันมีคนเต็มเลย
ไอ้เหี้ยกี่ตัวเนี่ย กายน้องเสียสละวิ่งไปชุบไปน้อง
เอางั้นเลยเหรอ
น้องกลัวอะไรน้องโดดลงไปชุบเลยโดดลงไปอ่ะแล้วก็ติดคิวพุกอ่ะน้อง
มันมีคน
ได้ยินพี่โอเคครับฉลามนอก
พี่เนทชุบก่อนพี่ เดี๋ยวน้องน้องจะไปยิงมันน้องจะไปยิงมันทำไมโอ้น้อง
โอเคพี่เนสสวย
เฮ้ย
กำลังไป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  รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอ้ยไกลแย่งของพี่หมดเลย
เพื่อนมันมาพี่เนทพี่เข้าหลังมันหน่อยพี่
เข้าไม่ได้แล้ว
ได้ดิพี่เนท
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
แล้วไอวอลไม่ทันแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันเจ็บแล้วด้วยมันกำลังพันยาอยู่
จังหวะนี้พี่เนทตึงตึง เอาชิบหายแล้ว
อุ้ย งามไส้เอ้ยยิงมันไม่แตกอีก
เหลือพี่ตีคนเดียวนั่นน่ะ
น่าจะเหลือสามตีนะ คิดว่า
เออพี่แล้ว ทำไงอ่ะมันถึงคุยได้เนี่ยพี่ไปทำยังไงยังไง
ก็สลับไงสลับ
พี่ตีพี่คนข้างบนระวัง งัดหัวงัดหัว พี่ไม่งัดหัววะพี่ พี่งัดหัว เรียบร้อยจังหวะนี้นายตีโชว์ตึง
สวย วงบีบว่ะ
พี่อีกห้าคนพี่ผมมั่นใจว่าพี่ไหวห้าคนเท่านั้นห้าคน
สวย สายหนึ่งสายหนึ่งสายหนึ่ง
ขวา30รอมันบวกกันรอมันบวกกันเฮ้ยมันมีใครชุบเพื่อนวะ
เฮ้ยมัน
พี่ระวังบนหัวระวังบนหัวระวังบนหัวเผื่อมีใครชุบเพื่อนเรียบร้อยจะเป็น คนที่น่า
มันมีไอ้วอลสองลูกแน่
ตีตุงๆว่ะ มันมาน่าจะลงมาแล้วมันน่าจะลงที่อื่นอ๋อยัง
อืม
ไอคนที่ชุบตายวงแน่เลย
ทุงทุงว่ะมันเอาทุงทุงมาเล่นว่ะ
เราเจอตี้ตุงๆว่ะแต่เราเป็นเยติ พี่เนยพี่แต่เราก็เอาเยติมาเล่นเหมือนกันนะยิบหาย
เออแม่งเข้ามาบู๊เลยว่ะโอเคโอเค
ได้ที่สามได้ที่สามดีแล้ว